เนี่ยไปเล่นในห้องแม่
อืมอืม
แม่เล่นใต้เตียงแม่ไม่รู้
อืม
แม่แก้ผ้า
อืม ๆ
แก้ผ้าปับ
อืม
ลูกก็เห็นมา เ
อืม
อืม
ห็นของแม่เนี่ยโอ้โหขน
อืม
อืมๆ
ฟูเลย
อืม
อืม
ถามแม่แล้วอะไรอ่ะ
อืม อืม
อืม
ให้แม่ตอบว่าไง
อืม
อ่า หมออ้อยของแม่เองไม่ได้
เออเออไม่ได้ไม่ได้
เออ
แม่ก็ตอแหลไปไงอ๋อ
อ่า
นี่เป็นเป็นฟองน้ำสีดำเว้ย
อืม ๆ เออ
อ๋อเออเออ
วันรุ่งขึ้นลูกก็ไปพูดที่โรงเรียน
เออ
ครับ
เฮ้ยพวกมึง แม่กูนะ มีฟองน้ำสีดำอันเท่านี้
โอ
อืม
ทำมือสองมือปิดไม่มิดเลย
้ สองมือเลยเหรอโอ้
โอ้โฮอย่างงั้นเลย
เย็นนั้นเนี่ยแบบว่า
โห
โอ้โห เด็กแม่งมาหน้าบ้านกันสามสิบคน
อืม
อ่าอ่า
มาทั้งชุดลูกเสือเลย
ครับ
มากันใหญ่
จะมาขอดูฟองน้ำสีดำของแม่
เออเออเออ
คุณจะบ้าเลยครับผมจะไปไปไปเปิดจี้ให้เด็กดูได้ยังไง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
แม่ก็ตอแหลอีก
อืม
อืม ๆ
โอ้แม่ทำหายไปละ
อ๋อ
อืม
เด็กก็โอ้ว้า
เซ็งเลยเพื่อนมาเต็มอ่ะอืม
กลับไป สามวันให้หลังปุ๊บแม่เนี่ยนอนป่วยอยู่บนบ้าน
อืม ครับผม
อืมอืม
ไม่ได้ลงมาบ้านสองสามวันแล้ว
อืม
อืม
เด็กก็วิ่งกระไดวิ่งขึ้นกระไดตึ้ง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 เลย
อืม อืม
ครับๆ
ไปบอกแม่แม่
ทำไมอะ?
ผมเจอฟองน้ำสีดำของแม่ที่ทำหายไปแล้ว
เฮ้ย
เอา
เนี่ย พี่คนใช้เอาเช็ดหน้าพ่ออยู่เนี่ย
โอ้
<laughs>